พี่น้อง พี่น้อง สวัสดีค่ะ นี่นั่นเพื่อน ต้นมะคาโดเนียนเด้อพี่น้อง ต้นมะคาโดเนียนเด้อนี่พี่น้อง แซ่บๆเด้อนี่ พี่น้อง มันหล่นพี่น้องนี่ นะคะ มันหล่นเดี๋ยวพี่พายสิเก็บเอาได้พี่น้องนี่นะโอ้ยลมก็แรงนะฮะเพื่อนนี่ เราจะแปลนเห็นบ่เราเก็บเอาแบบนี้แล้วเราก็ไปเคาะ เคาะเอาเนื้อมัน เนื้ออยู่ข้างในพี่น้องเคาะเอาเนื้อมัน พี่น้อง เราเคาะเอาเนื้อมันอยู่ข้างในนะแล้วก็เอาไปขัวพี่น้อง มันยังสิแซ่บพี่น้อง นี่เก็บเอาหน่วยล้นมันเด้ นี่พี่น้องมันก็งามเด้อ นี่นี่นี่พี่จอยเพิ่นเคาะให้เบิ่งนี่พี่น้อง นี่นะคะเคาะแล้วเนื้อเป็นสิบ มันแซ่บ พี่น้องมันแซ่บ บ่ขัวก็แซ่บพี่น้อง กินดิบก็แซ่บ อืม มาเก็บก่อนเก็บก่อนพี่น้องนี่ มันล้นเต็มอยู่ อืม มันเล็มตด มันล้นเต็มอยู่พี่น้อง เก็บเอา เก็บเอา อืม เอาไปคั่วเอาไปคั่วนะคะ น้องนะ หน่วยดีมันก็มีพี่น้องมันก็
มันขาวๆล้วนๆน่ะมันบ่ได้มีเต็มเลยน่ะ
ฮะ
ลูกที่ว่ามันที่เปล่านี่ไงลูกไม่เห็นตัวมันขาวๆมันบ่ค่อยเต็มปานใด
อ้าว
แล้วลูกนั้นมันบ่ค่อยเต็มลูกนั้น
อืมอืม
ลูกนั้นเก็บเอาแม่ลูกนั้น
นี่
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ กูมันแตก
ตนา
สะ เนี่ย
เออบ่แม่น
นี่
เนาะขางกันนะพี่
นี่
เออ
อืม
อันนั้นล่ะมันจึงเต็มดี
อ๋อพี่น้องแบบนี้มันเต็มดีเขาว่ะ พี่จอยบอกว่า แบบนี้มันเต็มดีแกดีนะนะไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง เก็บเอาเก็บเอาพี่น้องนี่เห็นไหม เออ แล้วเราก็ไปคั่วเอาหมูเจ้า มานี่แหละพี่น้องต้นบักใหญ่เลยเนี่ย แพงเด้อพี่น้อง แมคคาเดเนียนนี่แพงเด้อพี่น้องเบิ้งเบิ้งต้นมันน่ะ สุดยอดนะ มันแพงนะ ถ้าเราซื้อเขากินมันแพงนะ